แต่ว่าหลายๆท่านในที่นี้ผมเชื่อว่า ประทับใจในผลงานของคุณกิติรัตน์ ณ ระนองตั้งแต่สมัยที่ท่านอยู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับและผมคิดว่าการที่เราได้กลับมา จูนหากันเจอหากันเจอหาเพื่อนเก่าเจอเนี่ย มันก็คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเพราะว่า เพื่อนเก่าหลายคนก็อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นแล้ว แต่ว่าเพื่อนเก่าบางคนนี่ก็ ถ้าเป็นเรื่องของกีฬาเรื่องของเด็กเยาวชนเรื่องของการศึกษาแล้วก็ ไม่ลืมกันง่ายๆนะฮะก็ผมก็ฝากไว้ด้วยว่า แม้ว่า
บอกมาแล้วคืออยู่ในแก้วแล้วก็
ไอ การการแข่งขันนะฮะ
และ มาบอก
จะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่จัดขึ้นง่ายๆแล้วก็ความต่อเนื่อง
ไปแอบอยู่ตรง มันอยู่ในหลังนู่น
จะต้องใช้ กำลังภายในใช้เงินทุนมหาศาลซึ่งปัจจุบัน ตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้ไม่ได้อยู่ใน สถานภาพนั้นที่จะมาช่วย เราเหมือนเมื่อก่อน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยฝากว่าการที่มีหลายท่านเรียกร้องผ่านผมผ่านหลายๆท่านว่าเมื่อไหร่หลักทรัพย์จะฟื้น
มันขึ้นมาไม่รู้
ผมเมื่อก่อนผมใช้ลูกว่ากลับไปถามผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์สิ
มันขึ้นมาแล้ว
แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ดีนะฮะกลายเป็นว่าเราควรจะอย่างนี้มากกว่าว่า
มันขึ้นอ่ะ
เวลาเพื่อนฝูงเราจัดการแข่งขันที่ไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์เล็กหรือใหญ่ ถ้าหากไม่เหนือบ่ากว่าแรงอยากให้พวกเราไปร่วม นะครับไปแข่งไม่ได้ก็ไปให้กำลังใจเขา ทำให้เรามีพื้นที่ข่าวเพราะเมื่อกี้ผมก็คุยกับพี่ก้องที่สยามกีฬา ซึ่งท่านก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่กับวงการหมากกระดานมา ยี่สิบ ปี พี่ก้องก็บอกว่าเช่นกัน หลายคนจัดงานแล้วรอให้ผู้สื่อข่าวมาทำข่าว ผมคิดว่าท่านคิดผิดแล้ว เพราะว่าท่านอยากได้พื้นที่ข่าวแต่ท่านไม่แสดงตัวตนออกมาร่วมให้เป็นข่าว สื่อมวลชนปัจจุบันนะฮะเขาไม่สนใจหรอกถ้ามันเป็นวงเล็กๆยกเว้นว่าท่านจะมีผู้ใหญ่ยกหูไปฝากฝังอันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงแต่มันมีอีกวิธีหนึ่งที่สื่อที่ไหนในโลกก็ปฏิเสธเราไม่ได้ ก็คือว่าเราทำให้มันเป็นข่าว คือมาไม่ใช่ทำในในเชิงไม่ดีอาจารย์แต่หมายถึงว่า เรามาร่วมกันใช่ไหมฮะเช่นทางทีมป้าออนจัด ไม่เหนือบ่ากว่าแรงเราไปร่วมเราจัดไม่เหนือบ่ากว่าแรงมาร่วมสมาคมกีฬา กีฬาไทยจัดไม่เหนือบ่ากว่าแรงไปร่วม สถาบันโน้นสถาบันนี้จัดไม่เหนือบ่ากว่าแรงไปร่วม ผมคิดว่าอันนี้สำคัญและฝากท่านด้วยท่านที่เป็นโค้ชและเป็นผู้จัดการ ของเด็กเยาวชนนะครับผมฝากข้อนี้ด้วยว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงขอให้มาร่วม แม้ว่าเงินรางวัลมันน้อยนิด อาจจะต้องเดินทางไกลเหนื่อยหน่อย แต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือความเป็นปึกแผ่นแล้วสื่อมวลชนเขาจะสังเกตเราเองมันจะเตะตาเขาเอง แต่ถ้าเรามัวแต่รอว่าเมื่อไหร่จะมีสปอนเซอร์ใหญ่เมื่อไหร่จะมีรางวัลใหญ่นั่นคือความคิดของคนที่ล้าหลังและตกยุค ผมบอกได้เลยว่าความคิดแบบนี้จบไปแล้ว นะครับทุกวันนี้ ไม่ควรจะคิดแบบนี้อีกแต่ควรจะคิดว่า ทำยังไงว่ามีคนจัดงานเราไปช่วยกันร่วมทำให้มันมีสีสันครบครบถ้วน ผมคิดว่าถ้าทำอย่างนี้คนละไม้คนละมือ อนาคตลูกหลานเราในด้านหมากกระดานมันมันจะไม่หายไปไหนมันจะมีแต่วันเจริญรุ่งเรืองแล้วเรามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นปราชญ์เป็นผู้รู้พร้อมที่จะถ่ายทอดความรู้ขนาดนี้ เราก็ไม่ควรจะปล่อยช่วงเวลานี้ให้ผ่านไปนะครับผมก็เลยคิดว่าวันนี้ถือว่าเป็นเป็นก้าวแรกของการที่เราได้ผสมของใหม่ของเก่า เทคโนโลยี คนเป็นๆสู้กับคอมคอมสู้กับคอม เชิญผู้รู้ตัวเป็นๆมาบรรยายแบบหาฟังไม่ได้ง่ายๆหรือแม้แต่ความรู้ที่น้องๆ เขาเสนอมาว่าขอให้คนนั้นเล่นกับคนนี้เกมนี้เกมนั้นเพราะว่าเหตุผลน่าสนใจมากอันนี้เป็นสิ่งที่เราเก็บประมวลเป็นข้อมูลนะครับเป็นข้อสังเกตหรือแม้ที่ <coughs> ท่านสารวัตรนะท่านผู้การนะครับแนะนำมาเราก็เก็บไว้เช่นกัน นะครับรวมทั้งขอฝากอีกนิดเดียวว่าในเมื่อเรามีห้องสมุด ขนาดนี้แล้วนะซึ่งแนวทาง ของท่านอธิการกิติรัตน์ก็คืออยากให้มันเป็น Public Library คล้ายๆกับห้องสมุดมารวย ที่ตลาดหลักทรัพย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสถานที่โอ่โถงขนาดนี้ ต่อไปนอกจากการแข่งขันถ้าท่านมีหนังสือดีๆแล้วท่านคิดว่าไม่อยากจะเก็บไว้ดูคนเดียว ไม่อยากจะเก็บไว้ที่หิ้งที่บ้าน ฝุ่นจับ ขอให้นำมา มอบไว้ให้ที่นี่นะเช่นอาทิเช่นที่อาจารย์นครตรีสะอาดเอามามอบ มันเป็นหนังสือประวัติศาสตร์ ผมคิดว่าเนี่ยแทนที่จะไปอยู่ในหอสมุดแห่งชาติไปอยู่ในบ้านของท่าน แล้วก็ เลือนหายไปจากความทรงจำหรือที่ท่านสารวัตรท่านผู้การมีอยู่ที่บ้านผมก็บอกว่าเรียนเชิญให้นำมา ท่านก็ให้แนวคิดที่ดีว่าทำไมไม่ทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์ให้หมดผมบอกใช่นั่นแหละคือแนวทางของของยุคปัจจุบันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยคือคือก้าวแรกที่สำคัญผมก็เลยรู้สึก ขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ที่ท่านได้เสียสละเวลามาและมาร่วมด้วย หัวใจเดียวกันนะครับที่จะทำให้หมากกระดานเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ในอนาคตอันใกล้นะครับขอให้คอยติดตามข่าวทาง ไทย บี จี สยามกีฬาแล้วก็เราจะใช้ Facebook ให้มากขึ้นเพื่อ เข้าถึงเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ นะครับแล้วก็เราจะได้ช่วยกัน พัฒนาวงการหมากกระดานที่เรารักให้มันพัฒนาต่อไปนะครับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ